เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ เอฟ ซี อย่างสูงนะครับ ให้เกียรติเข้ามารับชมเข้ามาทักทายพูดคุยกัน หลายท่านก็ ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ซื้อขายกันไปก็มี ปฏิเสธกันไปก็มาก ก็ต้องบอกว่าหลายๆเหรียญที่ครูโด่งปฏิเสธไปก็จะ ให้เหตุผลนะครับ ว่าเออเฮ้ยทำไมเราถึงไม่ได้ซื้อเหรียญนี้ หรือว่าบางทีเราก็ครูโด่งพยายามตอบทั้งหมดแหละครับ เพียงแต่ว่าอาจจะตอบช้าตอบเร็วบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่เพื่อนๆพี่น้องสอบถามมาก็จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุด ในคลิปนี้ อี พี นี้ใช้คำว่าประกาศรับซื้ออีกครั้งก็ได้นะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้ เป็นเหรียญ สิบ บาทนะครับ โดยเฉพาะเหรียญ สิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บอกได้เลยนะครับ ใครมีเหรียญที่ครูโด่งบอกนะครับ โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นแบบบางนี่ครูโด่งให้ราคาพิเศษ เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ ถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า ซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นี่ครับผม เดี๋ยวลองเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งมาใช้คำว่าประกาศรับซื้อวันนี้ อย่างที่บอกนะครับ เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบ ก็คือแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบหนา แล้วก็แบบบางที่เป็นแบบที่สองนะครับ มาดูด้านหัวกันเนาะ จะได้เห็นชัดๆ นี่ครับผม นี่คือด้านหัวนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ แบบแรกนะครับ จะเป็นพระเศียรเล็ก อันนี้ก็จะเป็นพระเศียรใหญ่ เห็นไหม แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการผลิตเหรียญออกมามีอยู่สองแบบนะครับ ปีห้าหนึ่งเนี่ยก็จะมีแบบพระเศียรเล็ก แล้วก็พระเศียรใหญ่ นี่ครับผม ด้านหน้าด้านหลัง หรือว่าบางคนอาจจะเรียกกันว่าเหรียญหนา แล้วก็เหรียญบางก็ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย แต่โดยส่วนตัวถามว่าครูโด่งชอบเหรียญแบบไหนมากกว่า ครูโด่งชอบเหรียญแบบ แบบแรกมากกว่านะครับ ที่เป็นเหรียญหนา เพราะว่า ครูโด่งมองว่ามีความคมชัดนะครับ ความคมชัดของเหรียญเนี่ยสูง นี่ครับผม นี่ ทีนี้ มาดูเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อลองดูให้ดีนะครับ นี่ นี่คือเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เห็นไหม นี่ เหรียญปีห้าหนึ่ง เห็นไหมอันนี้เป็นแบบหนานะครับเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องเห็นนี่เป็น ไส้แตก เห็นไหมครับนี่คือไส้แตกที่เขาเรียกกันนะแต่ว่าบางคนก็เรียก off center นี่ปีห้าหนึ่งเช่นเดียวกันเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับอันนี้เป็นเหรียญผิดปกติตอนที่ครูโด่งยังไม่มีครูโด่งก็ประกาศรับซื้อแหละ เนี่ยครูโด่งประกาศรับซื้อ เนี่ยก็ได้มาแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ได้มาเหรียญละห้าร้อยบาทก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ท่านหนึ่งคืออันนี้แกส่งมานานแล้วนะครับ เนี่ย ก็เหรียญละห้าร้อยบาท ทีนี้ เหรียญที่ครูโด่งอยากได้ครูโด่งอยากได้เหรียญที่เป็นไส้แตกนะครับไส้แตกเนี่ยไส้แตกแบบเนี้ย แต่เป็นเหรียญห้าหนึ่งแบบบาง เน้นย้ำอีกครั้งนะครับเหรียญไส้แตก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญไส้แตกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นแบบบางใครมีแบบบางทักทายมาได้นะครับครูโด่งให้ราคาพิเศษ เหรียญนี้ครูโด่งซื้อห้าร้อยถ้าใครมีแบบบาง สวยๆอาจกระโดดถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ อาจกระโดดถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทถ้าเกิดครึ่งหนึ่งก็อาจจะโอ้โหถ้ายิ่งไส้แตกยิ่ง off center มากเท่าไหร่ราคาก็ยิ่งสูง ถามว่าปีห้าหนึ่งแบบ เนี่ยแบบหนาครูโด่งรับซื้ออยู่ไหมก็รับซื้ออยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นห้าหนึ่งแบบบางและเป็นไส้แตกนะครับราคาพิเศษก็เนื่องจากอย่างที่บอกนะครับคนที่เป็นนักสะสมนะครับก็สะสมที่มันหลากหลายเนี่ยของครูโด่งก็สะสมแบบหลากหลายใครเป็น เอฟ ซี ครูโด่งจะเห็นว่าครูโด่งเก็บเอาไว้หลายปีพศมากเลยนะ ไม่ได้เก็บแบบพศเดียวเยอะๆอะไรพวกนี้ซื้อมาเพื่อขายต่อไม่ใช่ครูโด่งก็จะเก็บแบบหลากหลายเพราะฉะนั้นใครมีเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบบางหรือพระเศียรใหญ่ที่เป็นไส้แตก ทักทายเข้ามานะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ